สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับมาแนะนำนะครับ วิธีการเล่น YouTube หรือว่า Netflix นะครับ บนจอเดิมนะครับ เจ้าตัว Yaris Ativ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Ativ หรือว่าจะเป็น Yaris Cross นะครับ หรือว่าเป็น Veloz ครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ วิธีง่ายคือเราก็ต่ออินเทอร์เน็ตก่อน เห็นไหมครับ ต่ออินเทอร์เน็ต นี่ครับ ผมก็ต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว Wi-Fi ครับ นี่เรียบร้อยแล้ว คือมันเร็วมากๆนะครับ ตัวเครื่องเร็วมากๆ ตรงนี้มีปุ่มกด Home เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ All App นะครับ เราก็เลือกแอปได้ครับว่าจะเอาแอปอะไร เห็นไหม YouTube หรือว่า Netflix นะครับ นี่เดี๋ยวผมไปที่ Netflix นะ ผมบอกเลยว่าเร็วมากๆนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าเร็วมากๆเลย อ่ะดูเต็มๆสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรากลับไปช่องของผมก่อนนะปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหม เล่นได้เหมือน Netflix ทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับ เลื่อนได้ปกติเลย นี่เห็นไหมครับ ผมกดดู
จะหนักกว่านั้น
อ้าว พอดีน่าจะในบ้านดูอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ให้ดูครับว่าดู Netflix ได้ โดยใช้กล่องตัวนี้ครับ Carlink Kit นะครับ นี่ใช้กล่องนี้ ผมเอากล่องเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ครับ อยู่ตรงแอร์เลยนะครับ เครื่องจะได้ไม่ร้อนนะครับ อ่า สมมติว่าเราจะออกมาจากหน้าจอครับ ก็กดไปทีหนึ่ง นี่มีปุ่มเหมือน iPhone นะครับ กด Home นี่เข้า YouTube นะครับ ผมบอกเลยว่าเร็วมากๆ แบบเร็วเลยอะ เห็นไหมครับ กดเข้าไปดู
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้เชี่ยวชาญไอ
จะออกจาก YouTube นะครับ ก็กด
พี ซี ซี นะคะ ก็ประเมินความรุนแรงของพายุยางิค่ะว่า
นี่ครับ กด Home
ภาคเหนือภาคอีสานมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักสะสมอยู่ที่
นี่ครับเราก็
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อวันแม้ว่าจะเจอเพียงแค่หางพายุนะคะ
สามารถเล่นแอปอื่นๆได้อีกนะครับเช่น iQIYI นะครับเนี่ย
แต่ว่าพื้นที่ลุ่มต่ำภาคกลางของเราต้อง
กดไปที่ All App
เตรียมรับมือกับน้ำเหนือระลอกที่สองในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ
Disney Plus ก็ได้ iQIYI ปุ๊บ เดี๋ยวบอกเสียงก่อน
และตามแบบจำลองที่การ
นะครับเข้าเข้า iQIYI แล้ว โอเคครับสว่ากดอนิเมะแบบมันโหลดเร็วมากๆนะครับ ตัวเจ้าตัว Carlink Kit ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นแบบแรมสี่นะ แรมสี่ เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้เน็ตมือถือนะ นะครับ นี่ผมมาใช้เน็ตมือถือ ก็ถือว่าแบบเร็วแบบค่อนข้างเร็ว นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ดูพวกทีวีได้ครับผ่านแอป เราก็เข้าแบบเข้าอะไรอะเข้าแบบ Play Store อะ เข้าไปโหลดแอปนะเข้าไปโหลดแอปได้ คุณจะเอาแอปอะไรอ่ะ ก็กดเข้าไปโหลดได้ เห็นไหมกดเข้าไปโหลดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถดูทีวีได้ก็โหลด พวก ไอ ที ไอ พี ที วี มา แต่ผมยังไม่ได้เซตนะยังไม่ได้ติดตั้งนะก็ดูทีวีได้ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Carlink Kit เนี่ยตัวบล็อกนะครับ ก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ